โรคลำไส้อักเสบในสุนัขร้ายแรงกว่าที่เราคิดมากค่ะ ซึ่งโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัส 3 ชนิด 1. Canine Parvovirus 2. Canine Coronavirus 3. Canine Rotavirus ไวรัสที่ทำให้เกิดอาการรุนแรง และทำให้สุนัขเสียชีวิตสูงคือ Canine Parvovirus และผลตรวจด้านหลังนี้นะคะ ก็คือ ผลของน้องถุงเงินค่ะ เห็นขีด2ขีดด้านบนนี้นะคะ ขีดจางๆนี่ก็คือมีเชื้อแล้วนะคะ เชื้อที่ติดมาก็คือ CPV หรือ Canine Parvovirus นั่นเอง เป็นไวรัสที่รุนแรง แต่เราสังเกตอาการน้องแล้วก็พาไปหาหมอได้ทัน ดังนั้นจึงอยากให้ทุกคนนะคะ สังเกตอาการน้องในช่วงนี้ไวรัส ลำไส้อักเสบ ระบาดรุนแรงมาก ก็อยากให้ทุกคนดูแลใส่ใจน้องและพาไปหาหมอให้ทันนะคะ